สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพิธีกรรม Seppuku คืออะไร ไปฟังกันเลยค่ะ พิธีกรรมของญี่ปุ่นเช่นนี้ ทางตะวันตกมักเรียกว่าฮาราคิรี หรือทางญี่ปุ่นมักเรียกว่า Seppuku หนึ่งในพิธีกรรมฆ่าตัวตายที่มีต้นกำเนิดจากชนชั้นนักรบซามูไรในญี่ปุ่นโบราณ การกระทำที่น่ากลัวเช่นนี้มักเป็นการแทงตัวเองเข้าที่หน้าท้องด้วยดาบสั้นเฉือนท้องออก จากนั้นพลิกใบมีดเพื่อให้แน่ใจว่ามีบาดแผลร้ายแรง ผู้ฝึก Seppuku บางคนยอมให้ตัวเองตายอย่างช้าๆ แต่โดยปกติแล้วพวกเขาจะขอความช่วยเหลือจากไกชาคุอีกแรง ซึ่งเป็นดาบที่สอง ซึ่งจะตัดหัวด้วยคานาตะทันทีด้วยดาบแรก กระบวนการทั้งหมดมาพร้อมกับพิธีอันยิ่งใหญ่กว่าในบรรดาพิธีกรรมอื่นๆ ซึ่งบุคคลที่ถึงคราววาระมักจะดื่มสาเก และแต่งบทกวีแห่งความตายสั้นๆ ก่อนหยิบดาบขึ้นมา Seppuku เกิดขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ 12 เพื่อเป็นช่องทางให้ซามูไรได้รับความตายอย่างมีเกียรติ นักดาบทำพิธีกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมหลังจากการพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่ยังทำหน้าที่เป็นวิธีการประท้วงและแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของผู้นำที่นับถือ และในช่วงศตวรรษที่ 1400 การทำ Seppuku ได้พัฒนารูปแบบขึ้นเป็นการลงโทษประหารชีวิตสำหรับซามูไรก่ออาชญากรรมในกรณีต่างๆ และถือเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเสียสละอย่างที่สุด ซึ่งรวมเอาบูชิโด ซึ่งเป็นรหัสนักรบโบราณของซามูไร และมีแม้กระทั่ง Seppuku ในผู้หญิงที่เรียกว่าจิไก ซึ่งเป็นการเฉือนคอโดยมีดพิเศษที่เรียกว่าทันโตะ ภายหลัง Seppuku ไม่ได้รับความนิยมเนื่องจากการเสื่อมถอยของซามูไรในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และการปฏิบัติดังกล่าวได้หายไปอย่างสิ้นเชิง